สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
มึงวะ กูโคตรอยากรวมกับพวกมึงเลยพูดจากใจจริงถ้าวัดจากใจและ ดี เอ็น เอ อย่างน้อยๆกูก็เคยเปื้อนสีแดงมาก่อนแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ได้แล้วมึงจำได้ไหมตอนทำ เอ็ม โอ ยู หมอนหมออะไรนะหมอนชนน่านเอ้ยหมอชนน่านตอนแรกก็ทำสัญญาอย่างดิบอย่างดีบอกจะไปรวมกับส้มมันแหละซึ่งตอนนั้นกูก็รู้ว่าสวเขาไม่ให้กูเป็นหรอกแต่ทำไมกูจะไม่รู้แกวพวกมึงมึงก็แกล้งทำเป็นยกไปอย่างนั้น จากใจคนที่เคยเป็นเสื้อแดงมาก่อนแล้วมาอยู่เป็นส้มทุกวันนี้อย่างผมนะครับผมมีอะไรอยากบอกพวกคุณนะเสื้อแดงมึงอยากรู้ไหมในใจลึกๆของกูอะลึกๆจริงๆเลยอ๋อทำไมกูจะไม่อยากรวมกับพวกมึงวะกูโคตรอยากรวมกับพวกมึงเลยพูดจากใจจริงถ้าวัดจากใจและ ดี เอ็น เอ อย่างน้อยๆกูก็เคยเปื้อนสีแดงมาก่อนแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ได้แล้วมึงจำได้ไหมตอนทำ เอ็ม โอ ยู หมอนหมออะไรนะหมอนชนน่านเอ้ยหมอชนน่านตอนแรกก็ทำสัญญาอย่างดิบอย่างดีบอกจะไปรวมกับส้มมันแหละซึ่งตอนนั้นกูก็รู้ว่าสวเขาไม่ให้กูเป็นหรอกแต่ทำไมกูจะไม่รู้แกวพวกมึงมึงก็แกล้งทำเป็นยกไปอย่างนั้นยกไปตามมารยาทแล้วจะได้บอกว่าอ๋อก็นี่ไงยกให้ส้มแล้วแต่มันไม่ได้สวเขาขวางเอาไว้มาวันนี้สถานการณ์มัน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 เหมือนกันครับคือต้องบีบให้กูเป็นผู้เล่นบ้างจำได้ไหมย้อนไปสองปีที่แล้วตัวพวกมึงเองได้เป็นผู้เล่นมึงตัดกูออกไปจากเกมแล้วบอกว่าประชาชนรอไม่ได้พวกมึงมีเหตุผลเยอะแยะกูเนี่ยรับฟังพวกมึงแล้วกูก็เข้าใจกูแทบจะเป็นอินฟูที่กูไม่เคยว่าพวกมึงเลยแค่กูก็ต่อว่าพวกมึงนิดหน่อยโหรอหกเจ็ดเดือนไม่ได้ต้องรีบไปกับคนอื่นเลยเหรอกูก็แค่น้อยใจนิดหน่อยแต่กูก็ไม่เคยด่าอะไรมึงแรงนะเนี่ยมึงจำภาพนี้ได้ไหมจำได้ว่าเสื้อแดงเกอเก่าทั้งหลายวันที่พวกมึงหนีกันไปเป็นกลุ่มแล้วก็ปล่อยกูทิ้งไว้คนเดียวอะแล้วบอกว่าให้พวกกูเสียสละจำได้ป่ะสองปีก่อนกูก็เสียสละให้พวกมึงไปร่วมเป็นรัฐบาลกันหมดแล้วนี่ครับแล้วมาวันนี้พอกูเนี่ยเป็นผู้เล่นบ้างสถานการณ์กลับกันเพียงแต่กูเนี่ยไปยืนณจุดจุดมึงแล้วมึงก็มาอยู่ในจุดจุดกูซึ่งมึงเลือกไม่ได้นะวันนั้นแต่วันนี้กูเลือกได้ทำไมอินฟูพวกมึงด่าพวกกูจังวะอย่างอาร์ตตะวันโฟโต้นี่แหละจริงๆผมกับเขาไม่ได้อะไรกันนะครับหลังฉากเราก็รู้จักกันคุยกันและเคลียร์ใจแต่หน้าฉากอาร์ตก็ใส่ใส่ส้มยับเลยไหนจะแขกคำผกาไหนจะหมออ้ำเอาจริงๆนะถ้าเขาจะไม่เลือกแดงเนี่ยก็เพราะพวกมึงใส่กูยับเลยไงในใจกูโคตรอยากรวมกับมึงแต่ มึงมีสิ่งที่มึงให้กูไม่ได้พวกกูอยากเข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญกฎหมายอะไรเฮียเฮียก็เคลียร์มันออกไปจากคนที่เคยวางหมากวางกับดักอะไรไว้อย่างเช่นตำแหน่งสวเนี่ยจะวางกั้นทำไมห้าปีกระบวนการเลือกออกมามันก็ไม่ประชาธิปไตยแล้วครับ อ่ะล่าสุดกรรมาธิการเกี่ยวกับกฎหมายนิรโทษกรรมมึงตอบกูได้ไหมไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยข่าวนี้หลายๆคนยังไม่รู้นะในห้องกรรมาธิการวันนั้นเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขา walk out ออกเขาปล่อยให้แดงกับส้มตัดสินใจเลยว่าจะนิรโทษกรรมให้เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีน้ำเงินนี่มันไม่สนใจครับมันก็แบะท่าแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าแดงยกมือให้กฎหมายวันนั้นก็จะผ่านครับ เด็กที่เขารู้เท่าไม่ถึงการที่เขาทำผิดไปก็น่าจะได้รับการนิรโทษกรรมทั้งหมดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดแต่พวกมึงไม่ยกมือให้แต่ตอนนายกพวกมึงหาเสียงอุ้งอิงเห็นไหมบอกจะอะไรนะช่วยนักโทษหนึ่งหนึ่งสองมาวันนี้พ่อมันรอดคนเดียวตรงนี้มึงตอบประชาชนให้ได้ดิ จริงอยู่ที่มึงบอกว่าเฮ้ยเลือกไปเนี่ยมึงจะไปสนับสนุนเขากระโดงใช่ไหมมึงจะไปสนับสนุนการฮั้วสวใช่ไหมเรื่องเขากระโดงเนี่ยรอคนบางคนหมดอำนาจค่อยเข้าไปเคลียร์ก็ยังได้ตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนครับยังไงก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมหมดอำนาจสิบปีเนี่ยกลับมาล้างแค้นมันก็ไม่สายนี่หว่าส่วนเรื่องสวมันก็เป็นเวรกรรมของคนทั้งประเทศไทยที่อีวันนี้เขารณรงค์ให้ไปเลือกกันนะสวให้ไปสมัครกันคนละพันห้าเนี่ยเงินพันห้าพวกมึงเอาไปตี ไม่เห็นคุณค่าของประชาธิปไตยกันนะส่วนมันจะมีกลุ่มจัดตั้งยังไงนะเขาก็เป็นดีมทีมของเขาถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดนั่นแหละครับแต่พวกเราเองอะไม่สนใจใส่ใจกันเอาเองเนี่ยไปเลือกยันรอบสุดท้ายยันเมืองทองธานีรู้เห็นทุกอย่างก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของคนไทยไปที่ไม่ยอมรับผิดชอบร่วมกันจะผิดจะถูกนั้นไปว่ากันที่ ดี เอส ไอ มึงทำอย่างว่าพวกกูมีทางเลือกได้เหรอถ้าสมมติกูเลือกพวกมึงพวกมึงมีสวอยู่ในมือไหมล่ะไม่มีกูรู้พวกมึงจะเอาสวชุดปัจจุบันนี้เอาให้มันติดคุกไปให้หมดแล้วดันสวสำรองมาใช่ไหมใช่เปล่ากูก็รู้อยู่เต็มอกในทางทฤษฎีมันทำได้แต่ในทางปฏิบัติกูต้องรออีกกี่ปีกี่ชาติจนสวชุดนี้หมดอำนาจไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าด้วยซ้ำไปอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงไว้ก่อนดีวะสรุปสุดท้ายหัวใจกูเนี่ยก็ยังเปื้อนสีแดงอยู่วันยังค่ำแต่พวกมึงใส่กูหนักเกินไปอะไรอะไรก็ส้มอะไรก็ผิดผิดผิดแม่งทุกอย่างทั้งทั้งที่หน่อเนื้อเชื้อชาติต้นกำเนิดเรามันก็มาจากอันเดียวกันไม่ใช่เหรอกูเนี่ยถ้าเกิดกูวิพากษ์วิจารณ์กูก็วิพากษ์วิจารณ์ในกรอบเออนายกทำงานไม่ดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นางแบกอีแบกทุกสิ่งทุกอย่างด่าแม่งโคตรไร้สาระบางทีคนมันก็มีหัวใจนะเว้ยยังไงรอบนี้ถ้าพวกกูเลือกน้ำเงินก็อย่าโกรธกูเพราะทีมึงทิ้งกูไปตอนนั้นน่ะอย่าพูดเอาแต่ดีใส่ตัวสิวะกูเห็นกองเชียร์พวกมึงหลายคนน่ะด่าพวกกูขนาดนี้แม่งไม่ต้องเผาผีกันแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะเข้าใจพวกกูด้วยกูเดินไปทางไหนกูก็โดนด่าหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกูจะยอมให้หัวหน้าเท้งและกรรมการบริหารพรรคเขาตัดสินใจกันเอาเองเพราะกองเชียร์อย่างพวกกูจะไม่ชี้นำเขาเว้ยกูพร้อมน้อมนำและปฏิบัติตามคำตัดสินของพวกกูจำไว้และนี่ก็คือความในใจของ คนเนี้ยที่เคยเป็นเสื้อแดงมาก่อน เอาไว้เลือกตั้งรอบหน้าค่อยมาจับกันอีกทีก็ได้ อะไรที่มันบาดหมางไปก็ให้มันเคลียร์ไปอีกสองปีนี้จบๆไป ย้ำอีกครั้งให้มันผ่านรัฐบาลชุดนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาคุยกัน กูยังเชื่อลึกๆว่ารอบหน้าเนี่ยกูกับมึงก็ต้องกลับมารวมกันอยู่ดีแหละอ่ะวันนี้ขอพูดเท่านี้แล้วครับ แล้วคุณคิดเห็นยังไง คนที่เป็นส้มปัจจุบันเมื่อก่อนคุณเคยเป็นเสื้อแดงอย่างผมหรือเปล่า ก็ลองมาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ เสื้อแดงไม่โกรธเนาะ ต่างคนต่างมีเหตุผลครับ ตอนนั้นมึงมีเหตุผลยังไง วันนี้กูก็มีเหตุผลของกูเช่นกัน เคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันครับ สวัสดีครับ